จับพิรุธสสก้าวไกลโวยฝ่ายรัฐบาลได้ฉีดเอ็กซ์ตร้าเซเนกาแต่ฝ่ายค้านได้ฉีดวัคซีนของซิโนแวคเจอประชาชนงัดหลักฐานสวนกลับถึงกับเถียงไม่ออกจากกรณีที่นายประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้ทวิตข้อความในทวิตเตอร์โดยระบุว่าสสพลังประชารัฐและสสรัฐบาลได้ฉีดแอสตราเซเนกาโดยเจ้าหน้าที่จะถามก่อนว่าเป็นสสพรรคไหนถ้าเป็นพรรคฝ่ายค้านเจอฉีดตัวซิโนแวคนั้นต่อมานายประเสริฐพงษ์ได้พูดเรื่องว่าที่ฟังมาสสรัฐบาลเขาก็บอกว่าฉีดเอ็กซ์ตร้าเซเนกาโดยสสที่ได้ฉีดมากกว่า หกสิบ ปีก็ได้ฉีดแต่คำถามอยู่ที่ว่าในขณะนี้สสฝ่ายรัฐบาลเขากล้าบอกหรือไม่ว่าคุณได้ฉีดเอ็กซ์ตร้าเซเนกาหรือซิโนแวคซึ่งไม่กล้าบอกเพราะพวกเขาฉีดแอสตราเซเนกาส่วนพวกตนเป็นพวกฝ่ายตัวแทนประชาชนฉีดซิโนแวคเหมือนชาวบ้านทุกคน ที่ความแตกก็เพราะว่ามีสสคนหนึ่งไปฉีดวัคซีนที่ต่างจังหวัดและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็ถามว่าท่านเป็นสสพลังประชารัฐหรือไม่ซึ่งถามนำเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่ก่อนจะฉีดต้องรู้ว่าเป็นสสพรรคไหนฝ่ายค้านหรือรัฐบาลแล้วเขาจะได้จัดเอาวัคซีนให้ถูกซึ่งไม่ได้หมายความว่าฝ่ายค้านทุกคนจะได้ฉีดวัคซีนซิโนแวคซึ่งมีสสฝ่ายค้านบางคนที่ได้ฉีดเอ็กซ์ตร้าเซเนกาภายใต้การต่อรองกับเจ้าหน้าที่ขณะในทวิตเตอร์ต้นโพสต์ดังกล่าวนั้นได้มีกลุ่มหนุนพรรคก้าวไกลเข้ามาสอบถามว่ามีหลักฐานไหมจะเอาไปฟาดหน้าสลิ่มแต่นายประเสริฐพงษ์ไม่ได้ตอบบอกแค่เพียงว่ามีใบนัดเข็มที่สองบอกไว้และเจ้าหน้าที่จะถามก่อนถ้าเป็นสสรัฐบาลจะเลือกได้จนทำให้มีบางคอมเมนต์เข้ามาถามย้ำว่าจริงเหรอคะทำไมถึงเลือกปฏิบัติแต่ก็มีหลายคอมเมนต์เห็นแย้งว่าส่วนใหญ่คนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเป็นวัคซีนของ แอสตราเซเนกา อยู่แล้ว อีกทั้งยังมีสสฝ่ายรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยหลายคนที่ได้ฉีดของตัวซิโนแวคอย่างนายอนุทินก็ฉีดของซิโนแวคทำให้นายประเสริฐพงษ์ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ดังกล่าวซึ่งนอกจากนี้ยังมีประชาชนบ่นด้วยว่าแล้วทำมาเป็นต่อว่าประชาชนเกี่ยงกันเลือกวัคซีนขนาดสสเองนั้นยังถกเถียงกันอยู่เลยอยากจะได้วัคซีนตัวนั้นตัวนี้นอกจากนี้ยังมีบางคนมองว่าเรื่องนี้แปลกๆเพราะหากไม่ได้รับความเท่าเทียมก็ควรออกมารวมตัวกันพูดสสพรรคนี้ไม่น่าปล่อยให้เรื่องเงียบ